สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ คลิปนี้นะคะแม่หมูจะพาท่านผู้ชมนะคะ เดินทางมาหาปู่โนนสวรรค์นะคะ จะพามาติดตามรับชมแนวทางตัวเลขปู่โนนสวรรค์งวดวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะแนวทางของปู่กระลุดนะคะ แต่ว่าเลขดับของปู่ดับแม่นคักเนาะค่ะ ดับอยู่เนาะค่ะคุณผู้ชมมือนี้ มาตามกันต่อนะคะ ว่าปูจะได้แนวทางให้ตัวใดนะคะ เลขดับปูจะได้ตัวใด เข้าไปรับชมรับฟังนำแม่หมูค่ะ
กราบนมัสการครับปู
กรารนมัสการเจ้าค่ะปู
อ่ะเจริญพร
อ่าท่านผู้ชมเบ้าเทานำไฟโซลาร์เซลล์นะครับสาธุบุญกับเจใจเด้อนะครับเพิ่นฝากมาทำบุญแต่ละวัดอ้าวนะครับผมมอบให้ปู นะครับ
อายุวันนะสุขังพลัง
สาธุครับผมเอาเลื่อนไปแม่หมู
สาธุค่ะ
เป็นไฟโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็ปลั๊กไฟน้ำท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมา โอ้หลักสิบปูแม่นน้ำปูเนาะ ท่านผู้ชมหลักสิบ มาได้สิบหน่วยท่านผู้ชม ห้าหกเจ็ดนะครับเข้าสู่งวดเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับสามสี่งวดมานี่ผู้ใดมีเลขติดดีๆจับมาใส่ หลักสิบหลักหน่วยปูเลย นะครับห้าหกเจ็ดหกมาปูวงให้คักหกสองท่านผู้ชมเลขติดปูบ่มีสาม
มีสามมีสามกับปูหล่นแล้ว
อ่า อ่านะครับจับคู่บ่เข้าแต่ว่าหลักสิบนี่ยอมรับ
อ่า
เดินดีมาซีมาหามางวดท่านได้หลุดจากงวดท่านผู้ชมมาทุกงวด
อยู่หลุดอยู่พี่
หลักสิบปู หลักกะชุด ดับตามสูตรพี่น้อง ดับตัวไหนดับตัวนั้น ดับดับแม่นได้พี่น้องเด้อแต่ว่ายังท่านที่มีงวดหลุดอยู่ อ่ายังไม่หลุดนะครับดับตามสูตรนี่
มีเลขดังบ่งวดนี้มีเลขดังบ่
เอานะครับมารับชมมาเบิ่งน้ำกัน
อืม
เอาบาทนี่ อืม
ไม่วิ่งหาร่องสองนะ
หาลองสองติปู
เนี่ย
อ่า เลขหาหนึ่งนี่เป็นเลขงวดที่แล้วเบ้าเถาฝันคักฝันเนี่ยท่านผู้ชม
จะมางวดงวดนี้ละ
บ่มา <laughs> งวดนี้กระดังเลยได้ปูหาหนึ่งเนี่ย
นะ
เออเอานะครับท่านผู้ชม เอาหลักสิบคือหลายตัวเถอะปูวันนี้หลักสิบตัวไหนปูสี่หาหกป่ะปู
สี่ห้าหกห้าสอง
<laughs> บ่าวเถาถึงมาเขียนหาสองสี่หาหกอันนี้เป็นเลขวิ่ง เลขวิ่งห้ากับสอง
วิ่ง
มาหลักสิบสี่ห้าหกมาหลักสิบมาหน่วยเดี๋ยวบ่าวเถาจึงจะเขียนให้ได้ท่านผู้ชมเด้อ เลขติด
หนึ่ง
เลขติดหนึ่งสองสามห้า
สองสามห้า
เอาวันนี้มีมีเบิร์นพร้อมบ่ปู
มันเป็นยังไงเดี๋ยวนี้
ครับ สามตัวแปดห้าสองมาปู
แม่น
กับเจ็ดห้าหนึ่ง
อ่า
วงที่แปดห้าสอง
แปดห้าสอง
จับคูมีหาหนึ่งหาสองหาสาม แล้วก็หาหาบ่ปู
แม่น
วงกลมที่หาสองเลยตัวเน้น
แม่น
พี่น้องตัววงนี่ นะครับตัวเน้นตัวใดของปูกับแมนเด้อ นะงวดที่แล้วหกสองออกหกสามจับคู่บ่เขา หลักสองปูจับให้สองสี่สองห้าสองหกหลักกับสองสองถาเบิ้ล นะครับ สามตัวแปดห้าสองเจ็ดห้าหนึ่งอ่า โอ้มาคักเลยป่ะปูห้าสองเนี่ย
แม่น
อืม นะครับชุดดับเข้าเดี๋ยวปู
นี่ชื่อ
อ๋อ เอาท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวเถาจึงจะเขียนให้ด้วยท่านผู้ชมเด้อ
เป็นเครื่องที่แม่น
นี่บ่ปูชุดนี้บ่ปู
แม่น
อ๋อก็อันเดียวกันครับตัวนี้
อันเดียวกันนะ
อ่ะ นี่ท่านผู้ชม ดับ เจ็ดเจ็ดไปกลับด้วยท่านผู้ชมเห็นปะปูกลับปูกลับให้เจ็ดเจ็ดถึงกับเจ็ดเจ็ดดับไปกลับ ดับห้าหกหกห้าสามสี่สี่สามเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดอ้าวเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด อ่าห้าแปดแปดห้า เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเลขฟันพี่สาวเบาเท่า ปูว่าดับ นี่ท่านผู้ชม อ่า เอาเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ชุดเด่นท่านผู้ชม <coughs> หากับสองวิ่งหากับสองเด่นตัวใดล่ะปู
วิ่งห้า วิ่งห้า รองสองเด่นห้าอันเด่นห้า
ครับ อืม หากับสองนี่เด่นหาที่ปู
แม่น
หลักสิบสิบหน่วย โอ้ส่วนมากมาหลักสิบดีเนาะปูเนาะ
แม่น
สิบหน่วยสี่ห้าหก อ่า เลขติดปู เลขติดงวดนี้
หนึ่งสองห้าหนึ่งสองสามห้า
หนึ่ง หนึ่งสองสามห้า อ่าเลขวิ่ง วิ่งห้ากับสอง
ห้าสอง
ครับ โอ้ ชุดสามตัวนี่แปดห้าสองหมปู
แปดห้าสอง
แล้วก็เจ็ดห้าหนึ่งหมปู
เจ็ด ห้าหนึ่ง
อ่าเอาท่านผู้ชม เดี๋ยวเบาเท่าเขียนตัวให้ให้ตัวยังไงได้ เอฟ ซี พอใหญ่ไม่ใหญ่ อ่า สิบหน่วยนี่ ของปูเดินดี หากับสองเด่นที่หาบ่ปู
เหรียญที่ห้า
เด่นที่หาปูว่า วงกลมที่แปดหาสองเลยปาด
แมน
อ่า สองตัวมีห้าหนึ่งห้าสองห้าสาม
แมน ห้าหนึ่งห้าสองห้าห้าเป่า ถ้ามันจะเป่าก็ห้าห้าสองสองนั่น
หลักสองสองสี่ สองห้า สองหก สองสอง อ่าท่านผู้ชมเป็นชุด เป็นชุดบนล่างนะพี่น้องเด้อนะเป็นชุดบนล่าง อ่ะ เอา วงกลมที่หาสองมาปูหลักหามีตัวร่องมาหลักหา
แมน หาหนึ่งเด้
หาหนึ่งโอ้หาหนึ่งกระดังนะพี่น้องเด้อ นะหลักสองมีตัววงบ่มีตัวเน้นบ่ปู หลักสองบ่เด่นบ่
หลักสองตอนร่องร่องก็ร่องสองหาคือเขาหั่นแหละ
ร่องสองหา
แมน
หาเอ้าหาสองสองหากลับในตัวนะปูนะ
แมน
อืม เอาท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าเขียนตัวใหญ่ๆให้ นี่นะ เอฟ ซี พ่อใหญ่แม่ใหญ่แคปหน้าจอเด้อ นะครับ ปู่โนนสวรรค์ ปูว่าถ้าวิ่งนี่วิ่งหาได้งวดที่แล้วเลขวิ่งบ่บ่มาด้วยท่านผู้ชมเด้อ
อืม
มาแต่หลักสิบหลักหน่วย สูตรนี่พี่น้องเน้นหลักสิบเลยนะครับเน้นหลักสิบ แต่ว่ามาได้สิบหน่วยบ่ปูแต่ว่าเขามันนี่หลักสิบเดินดี
แม่น ส่วนส่วนมากมันสิเข้าแต่หลักสิบนะแต่แต่ว่าหน่วยมันก็โดนๆยังมาเข้าเที่ยหนึ่ง
อ่าหลักสิบ เอาซีบ่ได้จับให้บ่ปู หลักสิบเน้นหากับหก
อืม
อ่าซีมีแต่สองซี อืม นี่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเบาเถาเขียนอ่าดับตามสูตรให้นะพี่น้องเนาะ อ่าผู้ใดมักดับตามสูตร อ่า เอฟ ซี รอ
เติมสูตร
สามตัวนี้แปดห้าสองเลยบอกปู
แม่น แปดห้าสองเจ็ดห้าหนึ่ง
แปดห้าสองเจ็ดห้าหนึ่งท่านผู้ชมอืม อืม เน้นคักๆเลย
บ่มักแปดก็หาผู้ใดมีก็เอาใส่เอาเอง
อ่า อืม เอาเดี๋ยวเบาเท่าเขียนชุดดับให้ท่านผู้ชมอันนี้แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ นะปู่โนนสวรรค์นะครับผม
เอาไว้โดนๆแหน่
ไอ้รอดับตามสูตรปู่โนนสวรรค์ อ่ะท่านผู้ชมนะครับผมเอา เอาดับใส่ผู้ใดมักอ่า
อืม ห้าห้าคู่
บนล่างไปกลับด้วยพี่น้องเด้อนะครับดับตามสูตรนะครับผมเจ็ดเจ็ดห้าหกหกห้าสามสี่สี่สามเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดห้าแปดแปดห้า นะครับแคปหน้าจอด้วยพี่น้องเด้อ นะครับ พอยังไงไม่ไงอันนี้ อ่าดับตามสูตรกระดับมาหลายงวดเลยพี่น้องดับถือว่าดับอยู่ดับดีอยู่แต่ว่าผู้ใดมักกระติดไว้ก็ได้นะครับท่านผู้ชมเป็นเพียงตามสูตร นะครับแต่ว่าก็ถือว่าดับอยู่ ดับดี อ่าแต่ผู้ใดขันมักเจอตรงกับเลขฝันตรงกับเลขเข้าฝันได้หรือตรงกับที่เข้ามัก ก็ติดไว้ได้พี่น้องหาไว้ นะครับ นะครับมีโอกาสมาได้เด้อท่านผู้ชมเด้อบ่แม่นว่าเลขดับนี่โอ้ยบ่มาบ่มาบ่แม่น นับเป็นดับตามสูตร เอาอันนี้ชุดเด่นนะครับชุดดับแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ นะครับชุดดับแคปหน้าจออันนี้ชุดเด่นบาทนี่เอาชุดเด่นนี่ชุดมันจะถูกนี่ นะผู้ใดมีเลขติดแม่นจับมาใส่นะครับสูตรหลักสิบหน่วยปูถือว่าเดินดี นะครับ มาหลักสิบนี่เขามาตลอดท่านผู้ชมเขามาแล้วหลายงวดยังท่านได้หลุดพี่น้องสูตรสิบหน่วยเนี่ยสามตัวมาได้สิบหน่วยบนล่าง นะครับสี่ห้าหกนะครับหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลขติดหนึ่งสองสามห้า นะครับเลขวิ่งปูเน้นให้หาเด่นห้ารองสองนะครับสามตัวแปดห้าสองวงกลมตัวเน้นเลยปูว่าเจ็ดหาหนึ่งตัวร่อง นะครับปูจับคู่ให้ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าห้า ดับหลักสองสองสี่สองห้าสองหกสองสอง หลักหานี่วงกลมเน้นที่หาสองร่องหาหนึ่ง หลักสองนี่คือสองหาหาสองสองหากลับในตัวให้แล้วท่านผู้ชม เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่แล้วพี่น้องเด้อถามักเพราะว่าจับคู่กับลุดมาสองงวดแล้ว สองงวดหรือสามงวดจับคู่แต่ว่าเลขสูตรหลักสิบหลักหน่วยปูนี่เดินดีสุงวดมาสุงวด เอากราบขอบคุณขอบคุณปูท่านผู้ชมเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ บ่มักกับเบิ่งซื่อๆได้อพี่น้องเด้อ นะถ้าปูฮู้ว่ามันจะออกตัวไหนนี่ปูให้แค่คู่เดียวเท่านั้น นะปูก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนเด้อท่านผู้ชมเด้อ
โลกขายหน้ามาซื้อพร้อมมัน
<laughs> เป็นแค่แนวทางท่านผู้ชมเป็นแค่แนวทางถ้าเฮามักก็จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่บ่มักคือเบาเบาเถาว่า เบิ่งซื่อๆท่านผู้ชม นะเบิ่งซื่อๆนี่แหละอ่า เอากราบขอบคุณขอบคุณปูขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผม อ่าพอกันคลิปหน้าให้โชคให้มันสวัสดีครับ
ให้โชคให้มันน้ำปูเด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ